เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับวันนี้มาสู่กับ MementoMori กันนะครับผมวันนี้ก็ทำตามสัญญานะครับผมวันพุธเราจะมารีวิวตัวละครชื่อว่า Fenrir นะครับผมก็เห็นมีคนขอรู้สึกจะเป็นในทางของ YouTube ด้วยเช่นกันนะครับผมคือถ้าเป็น Facebook จะถ้าผมจำได้นะจะมีคนขอเพลงโอลิเวียซึ่งโอลิเวียเพลงมันติดลิขสิทธิ์แต่ผมจะบอกว่าผมก็จะทำนะครับผมตอนแรกคือผมก็รู้สึกแบบเสี่ยงนะอัตราเสี่ยงอยู่ที่ 50-50 อ่ะคือถ้าเสี่ยงถ้ามันโดนแดงอ่ะคือจบถ้าเหลืองคือจบเหมือนกันนะเหลืองกับแดงนี่คือจบนะต้องย้ำไว้ก่อนเหลืองกับแดงนี่คือจบเพราะผมจะไม่ยุ่งแต่ถ้ามันเขียวคือทางเขาอ่ะเขาอนุญาตอยู่แล้วก็ คือได้เลยนะครับผม ก็ วันเนี้ยเราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Fenrir นะครับผมก็ Fenrir เป็นตัวละครที่เอาไว้ทำลด cooldown ให้กับตัวละคร character อื่นๆนะครับผมก็เป็นสายเวทมนต์อัตราการโจมตีอยู่ที่ 620,000 นะครับผมเน้นไปทางด้านเวทมากกว่า strength 550,000 Dex 550,000 Magic 620,000แล้วก็ stamina 640,000นะครับผมก็รู้สึกจะเป็นทางด้านของการฟื้นฟูไปด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องของ speed อยู่ที่ 2,894 นะครับผมโอเคก็เรามาดู skill ของผมซึ่ง skill นี้จะมีความสามารถพิเศษคือสร้างดึง damage 490 ต่อค่าพลังโจมตีนะครับผมแล้วสามารถลด cooldown skill ไปได้ 1 ครั้งนะครับผมก็คือเป็นการลด cooldown skill เหมือนแบบเวลา จำนวน turn ต่อ turn อะถ้าเกิดคุณสังเกตดีจะมีรูปนาฬิกานะใช่ไหมถ้าเกิดเราตีสำเร็จปุ๊บ ก็จะเอา cooldown มาลดให้เรานะครับผมก็เป็นเวลา1ครั้งได้เช่นกันนะครับผมก็สมมติว่าถ้าเกิดผมใช้ทวนของฟอร์เรนเรียบร้อยแล้วฟอร์เรนอ่ะมันใช้ไปต้อง4 turn กว่ามันจะวนนะครับผมก็ใช้ skill ลด cooldown ไป ก็แน่นอนครับผมจาก5 turn เหลือ4 turn อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมส่วนเลเวล2สามารถให้ได้สูงสุด2พันธมิตรเลเวล3เพิ่มพลังโจมตี720นะครับผมส่วน skill ที่2นะครับผม Icy Shower นะครับผมก็คือสร้าง damage เวทมนต์230โดยแบบสุ่ม5คนด้วยเช่นกันนะผมสามารถล้าง debuff ได้2คนนะครับผมล้าง debuff ได้2 debuff ภายในไม่ใช่ล้าง debuff 2คนต้องพูดว่าล้าง debuff ได้2 debuff ต่อ1พันธมิตรนะครับผมก็คือกะว่าคนที่โดน debuff แกล้างให้เลยครับผมคือล้างแบบเหมาะเจาะเลยนะผมเลเวล2 290เลเวล3เปลี่ยนจาก1คนเป็น2คนแล้วก็เลเวล4เป็น380เป็นตัวละครที่ถือว่าถ้าเกิดผมให้พูดแค่2 skill นะ อันนี้จะเป็น skill สาย support มากกว่านะครับผมเป็นการ support ให้แบบเพื่อนร่วมทีมโดยเช่นกันนะครับผมเลเวล3 Snow Prism นะครับผมถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 50% จะสามารถฟื้นฟูเลือดได้ 5% ต่อพันธมิตรสูงสุดนะผมก็คือแบบถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า 50 ก็ฟื้นฟื้นฟื้นตีไปเหอะแม่งก็ฟื้นเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าจะทำงานทุกๆ1 turn ด้วยเช่นกันนะครับผมคือย้ำนะทุกๆ1 turn สังเกตเขาว่าคำว่า every turn อะ every turn ก็คือทุก turn นะ คือ1ครั้งต่อ1 turn อะสมมุติว่าถ้าเกิดตีปึ้งตีปึ้งเลือดต่ำกว่าเลือดต่ำกว่าแม่งก็ฟื้นเรื่อยๆอ่ะคือมันเหี้ยตรงเนี้ยแหละคือมันเหี้ยตรงเนี้ยแล้วผมส่วนเลเวล2ก็เปลี่ยนจาก 5% เป็น 10% เลเวล3เป็น 20% คือฟื้นเยอะมากนะครับผมส่วน skill ที่4นะผม Charge of Bravery is okay now นะผมก็คือเพิ่มพลังป้องกัน 30% เลเวล2 60 เลเวล3 80% ก็นางเป็นสายแท้งดีๆนะคือมันดูเหมือนสายเวทแต่ที่จริงมันออกแนวแท้งอ่ะมันออกแบบแนวแท้งๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้นะผม แล้วมันมีคนถามมาว่าเหมาะกับตัวอะไรมากที่สุด คือตัวเนี้ยมันเอาไว้เหมาะสำหรับเล่นสาย guild raid มากกว่านะผมย้ำว่าเป็น guild raid นะเพราะว่า guild raid อะบอสอะมันจะ infinity ไงถ้าเกิดน้องใส่ตัวนี้เข้าไปอ่ะมันจะลด cooldown ของพวกตัวละครที่เราใช้ด้วยไงนะครับผมคือเอาไว้เหมาะกับพวก สาย guild raid มากกว่านะผมส่วน PVP PVE อันนี้ผมไม่แนะนำนะ บางคือ ต้องพูดจริงๆคือมันไม่แนะนำนะผมสำหรับ PVE อ่ะ PVP อ่ะมันไม่แนะนำจริงๆแต่ PVE อ่ะ ช่วงต้นเกมมาได้แต่ late game อ่ะจะยากหน่อยนะครับผม คือบางคนคือ ผมก็เข้าใจอยู่นะว่าอยากให้ลองเล่นเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วกันเนาะสำหรับ Fenrir ถ้าเกิดมันเล่นได้จริงก็เดี๋ยวเล่นนะครับผมคือผมก็ไม่ได้จัดด้วยเนาะ Fenrir เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Fenrir ผมยังไม่ได้เชิงว่าจัดอ่ะเพราะว่าผม Fenrir ผมจัดได้แค่ผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรมากด้วยไงนะครับผมปกติผมจะมีแค่5ตัวเนาะแล้วก็จะมีโอลิเวียโอลิเวียคือผมก็เล่นอยู่นาตาชาอะไรประมาณนี้ ซาบีน่าเดี๋ยวซาบีน่าก็น่าจะได้รีวิวด้วยเช่นกันนะครับผมคือพวกตัวละครอื่นน่ะน่าจะได้รีวิวถ้าเกิดคนขอนะถ้าเกิดคนไม่ขอคือผมยังไม่รีวิวมากเพราะว่าช่วงเนี้ยคือมันก็มีหลายงานด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับมันก็มี BP เท่านี้แหละสำหรับ Fenrir เนาะถ้าเกิดแบบน้องอยากจะเอาไปเล่นสาย PVE PVP จริงๆอ่ะ คือ Fenrir ต้องถึกนะคือต้องถึกแล้วคุณต้องมาสู้กับพวกแบบ ผมเอา ง่ายๆเลย เห็นแบบพวก ranking สูงๆไหมเนี่ยพวก ranking แบบสูงๆอ่ะ Fenrir คือแทบจะไม่มีเลยสังเกตดีๆ Fenrir แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมเห็นไหม เนี่ยพวกดูหนูดูได้เลยนะคือจะแบบพวกแบบเลเวลสูงๆคือ Fenrir แทบจะไม่มีเนี่ยขนาดไอริสอะไอริสมันแบบแค่ SSR ยังจำเป็นเลย สังเกตดีๆเลยนะครับผมบอกเลยว่ายากมากที่จะแบบว่าได้โผล่เจอ Fenrir นะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย